สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับวันนี้คิดว่าจะมาคุยกับอาจารย์เรื่องหลวงพ่อเทียน
อ๋อ
อ่า
ครับ
อาจารย์จากความจำของอาจารย์เนี่ยหลวงพ่อเทียนนี่มีความโดดเด่นมากนะครับ
ผมคงไม่มีโอกาสไปครับ
ครับ
ว่า ร่างกายไม่สมประกอบ
ครับ
แต่ก็ได้ ร่วมมือร่วมใจเต็มที่เหมือนกัน
ครับ
ยกเว้นการเดินทางไม่ไหว
ครับ <laughs> ได้ทราบว่าเขาเชิญมาอาจารย์ไปรู้สึกเดินทางไกลมาก
ครับ
อ่า จากความทรงจำของอาจารย์เนี่ยจากหลวงพ่อเทียน
ครับ
อยากให้อาจารย์บรรยาย
พูดถึงหลวงพ่อเทียนก็ ทำให้นึกถึง ถ้อยคำของคนโบราณนะครับ เนี่ยบารมีคุ้มภัย
ครับ
เมื่อ ผมเองได้ สนทนากับท่านแทบทุกครั้ง มันรู้สึกเหมือนมีอะไร แผ่คลุมอยู่ครับ
ครับ
ทำให้รู้สึก อบอุ่น
ครับ
แล้วก็ไม่คิดมากครับ
ครับ
คิดมากทั้งนี้เพราะว่า คำสอนอันง่ายดายและตรงของท่านนะ
ครับ
ทำให้เราไม่จำเป็นต้องขบคิดอย่างเป็นระบบอะไร
ครับ
ใช้ชีวิตตามธรรมดาธรรมดา
ครับ
แล้ว ยังมีผู้โชคดีที่ได้พบท่านสมัยท่านเป็นโยมด้วย
ครับ
คือพ่อหนอมครับ
อ๋อครับ
พ่อหนอมนี่เป็นพี่เขยของท่าน
อ๋อ
ถ้าเห็นพ่อหนอมก็คือเห็นหลวงพ่อครับ
อ๋อ เออ ถนอมก็รู้ธรรมลึกซึ้งเลยทีนี้
พ่อหนอมพ่อ ไหนครับ
รู้ได้บรรลุธรรมลึกซึ้ง พระหนอมเนี่ย
ถ้าพูดไปก็เดี๋ยวจะถูกเถียงถูกค้านว่าคุณรู้ได้ยังไงนะครับ
<laughs>
แต่ผมรู้สึกว่าท่านเป็นคน เปิดหมดแล้วครับ
ครับอืม
เปิดหมด เมื่อผมไป หมายถึงพ่อหนอมนะ
ครับครับ
พ่อหนอมมาเยี่ยมผมที่มูลนิธิอริยภาครับ
ครับ
แล้วก็ ไม่ได้พูดอะไรกันเลยครับ
ครับ
แต่ท่านพูดทำนองเปรยขึ้นว่า ผมจิตตินตญาณตั้ง10 กว่าปี
อ๋อครับ
ซึ่ง เป็นการสะกิดให้ เราตระหนักถึงการ เลิกใช้จินตนาการครับ
ครับ
เปลี่ยนเป็นระบบสัมผัส
ครับ
ล้วนๆซึ่งง่ายๆได้
ครับ
แต่มันยากยิ่งสำหรับผมผู้ใช้จินตนาการวาดรูป
ครับ
จนเป็นนิสัยไปเลยครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้สร้างภาพแล้วก็จำไม่ได้
อืมครับ
วิธีที่จำเรียนหนังสือตอนเด็กๆก็เหมือนกันครับ วิธีที่ให้จำได้ก็สร้างเป็นภาพมโนภาพขึ้นมา
ครับ
แล้วกลายเป็นปมปัญหามาตลอดชีวิต
ครับ
ที่แล้วมานะครับ
ครับครับ
ได้ยินคำพ่อหนอมที่ผมรู้สึกสว่างไสวขึ้นมาเลย
ครับอืม
คือมันไม่แน่ใจนั่นเองครับว่า ปัญญาจินตนาการกับปัญญาสัมผัสนี่ มันดี เสียหรือ แตกต่างกันยังไงนะไม่แน่ใจครับ
ครับ
พอเห็นคำได้ยินคำพ่อหนองมาก็รู้สึกโล่ง
อืม
โล่งคือ เพิกถอนจินตนาการได้
ครับครับ
เพราะมันมีระบบ สองระบบในชีวิตคนนะครับผมว่าอย่างนั้น ระบบสัมผัส
ครับ
เวทนาสสังเวทนานะครับ
ครับครับ
กับจินตนาการเป็น concept เป็น
อ่าฮะ
เรื่องอลังการทางปัญญา
ครับ
แต่มันยากยิ่งครับถ้าใครมาบอกผมว่าเลือกใช้จินตนาการ
ครับ
ก่อนหน้าพบหลวงพ่อเทียนหรือพ่อหนอมนะ
ครับ
ผมจะ ถึงขนาดตัดสินคนนี้เป็นคนโง่เขลานะ
อ๋อ
มันเป็นอะไรซึ่ง มีพลังมหาศาลนะครับ
ครับ
จินตนาการ หลวงพ่อใช้คำว่าจินตญาณครับ
อ๋อ
จินตญาณซึ่ง เมื่อกี้อ่านนิดนึง วิจารณ์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์รู้ พระพุทธเจ้าเห็นผมไม่สู้จะเห็นด้วยเท่าไหร่
ครับ ครับ
ปัญญาอย่างใช้จินตนาการกับ ระบบสัมผัสนี่ต่างกันมากครับ
ครับ
จะเอามาเปรียบเป็นไม่ได้
ในพระสูตรก็มีนะฮะใน มหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย
ครับ
มีบทหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องตัณหา ช่วงที่ตัณหาจะบอกว่ามี สลายตนะ แล้วอายตนะหกนะแล้วมีผัสสะมีเวทนาแล้วเกิดสัญญา
ครับ
และขั้นต่อไปคือสัญญาเจตนา ก็คือจินตนาการครับผมเข้าใจว่างั้นนะ
ครับ
จะเกิดตัณหาแล้ววิตกวิจาร
ครับ
<laughs> ก็คิดว่าเป็นขั้นตอนบอกถ้าเผื่อมันติดมาอย่างนี้มันจะติดไอ้สัญญาเจตนาขึ้นมา
ครับ
ถ้าดับได้ก็เป็นนิโรธไป เป็นสายเกิดกับสายดับในนั้นเขียนไว้
ครับ
ไอ้จินตนาการนี่ก็คือนามรูปนะฮะในปฏิจจสมุปบาท
จินตนาการคือความคิดนั่นเองครับ
ครับครับครับ
ความคิดนั่นเองแต่ว่า มันเป็นความคิดในระดับ ฌานครับระดับญาณครับ
อืม อ๋อ
จึงเรียกว่าจินตญาณครับ
อ๋อ เป็นวิปัสสนูปกิเลสทำนองนั้นฮะ หรือมันลึกกว่านั้นอีกฮะ
เป็นอุปการะและเป็นอุปสรรคด้วยครับ
ครับ
คือ มันมาเพื่อให้เรารู้จัก
ครับ
พอรู้จักแล้วมันจะกว้างใหญ่ไพศาลขึ้นมาครับ
ครับ มันทำให้เข้าไปติดอยู่ในนั้นนะฮะ แล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วไปมันต้องผ่านใช่ไหมครับ
ทุกคนที่ภาวนามาในทาง ก็จะต้องผ่านพวก
จินตญาณเนี่ยฮะ
ครับจินตญาณ
อ่า
พอตั้งต้นคิดก็ มันเล่นงานอะไร
ครับ
แต่ถ้าไม่มีมันก็ ทางเข้าสู่ประตู ก็คงลำบากไม่ใช่น้อยครับ เหมือนไม่มีความคิด
อืม คือไม่เห็นความแตกต่าง
ครับ
อ่า
เพื่อน
อ่า
อ๋อ
ก็รู้สึกหลวงปู่ดูลก็พูดไปเหมือนกัน
อ๋อคุณเอกครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
หลวงปู่ดูลก็พูดไปเหมือนกันว่า คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต้องหยุดคิดถึงจะรู้แต่ก็ต้องอาศัยคิดจึงจะรู้
ครับครับใช่แล้วครับ เหมือนกระโดดข้ามรั้วไม่มีรั้วกระโดดก็เป็นนักข้ามรั้วไม่ได้
ไม่ใช่ครับ
เชิญนั่งครับ
แต่ตัว
คล้ายๆอุปสรรคครับ
ครับ
อุปสรรคนั้น ถ้ารู้จักเข้าใจมันแล้วก็จะมีประโยชน์
ครับ
ถ้าไม่รู้จักมันเล่นงานเอา
ก็ต้องอาศัยปัญญาเท่านั้นที่จะไปตัดมันฮะ
ครับ
เห็นมันซื่อๆฮะซึ่ง
ปัญญาก็มีเป็นอุปสรรคด้วยนะ
ครับ
ปัญญา วันหนึ่งหลวงพ่อพูดว่า ศีลเป็นทุกข์สมาธิเป็นทุกข์ปัญญาเป็นทุกข์
มา
พระงงกันใหญ่เลยครับ
<laughs> ไม่เคยได้ยินครับ
มันเป็นทุกข์นั้นครับพอใช้ปัญญาก็เริ่มคิด
ครับ ครับ
แต่เพราะทุกข์อันนี้ทำให้เรา กว้างใหญ่ไพศาลขึ้นนะ
ครับ
ทำให้เข้าใจชีวิต
ครับ
เข้าใจมนุษยชาติขึ้น
ครับ คือปัญญานี่หมายว่าเราไปติดในสมมติบัญญัติ
ครับ อุปการะใหญ่ของท่านต่อศิษย์ก็คือ ความกระตือรือร้นที่จะมีหุ้นส่วน
อืม
กับศิษย์ครับ
ครับ
ซึ่ง เราจะคาดไม่ถึงว่า พระชราองค์หนึ่งที่ เอาใจใส่กับสานุศิษย์อย่างผมไม่เคยเห็นใครอย่างนี้มาก่อนนะ มีส่วนได้ส่วนเสียทีเดียวครับ
ครับ
อย่างคราวหนึ่งผม เห็นชาวสิงคโปร์ที่มาปฏิบัติ ดวงตาเลื่อนลอย
ครับ
ผมก็ รีบไปบอกท่านครับ ท่านป่วยหนักกว่านั้น ลุกขึ้นเก้ๆกลางๆห่มจีวร
อืม
รู้สึกเหมือนกับมีได้ส่วนเสียกับเหตุการณ์ครับ
ครับ
มาที่เคยเป็นพระและศึกษาลาเพศ ยังตามอุปการะครับ
อืม
ตามช่วยเหลือ
ครับ
ด้านปัญญา แล้วก็พูดกับใครไว้แล้วก็ จะสืบสานต่อครับ
ครับอืม
ถ้าเราสังเกตดีๆเพราะว่า ข้อแนะนำนั้นสืบเนื่อง
เอาวางไว้ก่อนก็ได้ครับ
ครับ ข้อแนะนำสืบเนื่องกันครับกับคราวก่อน
ครับ ครับ
ไม่ ฟังเผินๆคล้ายๆว่าไม่ต่อเนื่องกันนะ
ครับ
ที่จริงผมรู้สึกว่า หลวงพ่อติดตามอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ คือท่านคอยดูแลเอาใจใส่อยู่ข้างๆนะ
ที่เรียกคุ้มครองก็ดูจะมากเกินไป
ครับ
คอยดูแลครับคอยดูแล
ครับ
แต่ทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ครับ
อืม
ทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้
อืม อาจารย์เคยพูดว่าจุดที่กำลังเหม่อเลื่อนลอยเนี่ย แล้วต้องรีบช่วยเขา เพราะไม่นั้นคนอื่นเอาไปกิน ใช่ไหมครับ
ครับเคยพูดกับผมไว้อย่างนี้เองครับว่า เมื่อผมถามว่าถ้าเราช่วยไม่ทัน ไม่รีบบอกอารมณ์ภาวนานะ เขาก็เป็นของคนอื่น <laughs> ว่างั้นนะ
อ๋อไปติดรูปแบบอื่นใช่ไหมฮะ
ครับ แล้ว เหมือนกุญแจต่างบริษัทครับ
อืม
การแก้อารมณ์ไม่เหมือนกัน
อืม
เนื่องจากอริยบัญญัติไม่เหมือนกันครับ
ครับ
อาจารย์ผู้เดินทางผ่านมาแล้ว บัญญัติไว้ยังไงวิธีแก้ต้อง
ตามนั้น
ต่างกันกับของคนอื่นครับ
ครับอืม
เหมือน แม่กุญแจกับลูกกุญแจต่างดอก
อืม
มันดีทั้งคู่แต่ว่ามันสับกันอยู่
ครับหมายว่าเขาหลุดไปทางศาสนาอื่นเลยใช่ไหมถ้าเผื่อว่าไปผิด
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ
อ่าอ่า